มีความลาเต้ มีความ choco มีความมูสมูสก็คือ คือช่วงเนี้ยเทรนด์สีน้ำตาลกำลังมาแรงใช่ไหมคะ แล้วเนี่ยก็นึกถึงบลัชออนตัวหนึ่งที่รู้สึกว่าเฮ้ย น้องควรจะ mass ได้มากกว่านี้ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นของมีซาเน่นะคะ สีนม choco เดี๋ยวจะ swatch ให้ดูนิดนึง จะดู จะดูความน้ำตาล ดูนะจ๊ะ ดูนะจ๊ะ สีเขาอะเป็นโทนสีน้ำตาลที่แบบแก มันดูแพงมาก มีความลาเต้ มีความ choco มีความมูสมูสก็คือ ปัดเหมือนไม่ปัดแต่ว่าทุกอย่างมันดูแบบเข้ากัน อ่ะ ปัดค้างด้วย ถือว่าเป็นน้ำตาลที่ค่อนข้าง play safe สำหรับคนที่ไม่เคยแต่งหน้าโทนนี้มาก่อน ลงเสร็จแล้วนะคะ โดยที่ยังไม่ได้เซตแป้งนะ ใครที่ผิวแห้งนะคะ หรือว่าชอบความฉ่ำประมาณนี้ก็สามารถจบงานได้เลยนะคะ ก็สวยแล้ว แต่สำหรับคนหน้ามันนะคะ ขอเซตแป้งหน่อย จากนั้นเติมบาฝุ่นทับอีกรอบหนึ่ง แล้วก็เติมนิดนึงนะคะ เพิ่มความพุ่ง ชอบมากอะไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะ ปักไปเลยสามตัวเนี้ย